สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่อง Doo Movie คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง The Sand เปิดเรื่องมามีกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังปาร์ตี้อย่างเมามัน ทุกอย่างเป็นไปตามปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่แล้วชายตัวใหญ่และเพื่อนอีกคน แบกอะไรสักอย่างมา มันเป็นก้อน เหมือนไข่ ทั้งสองไปเจอมันที่ริมชายหาด เลยแบกมาด้วย พวกเขาอยากรู้ว่ามันคืออะไร เลยเอามันไปเผาไฟ แล้วภาพก็ตัดมาที่แคลรี่นางเอกของเรา เธอตื่นขึ้นมา เธอออกไปดูข้างนอก เพื่อนๆยังไม่ตื่น มีอยู่บนรถ4คน มีโจนาธแซนด้า ลอนนี่ และแฟนของลอนนี่ แคลรี่มองดูรอบๆ เธอเห็นนกตัวหนึ่ง มันโดนอะไรบางอย่างดูดไป เธอเห็นแบบนั้นตกใจมาก ขณะนั้นเพื่อนอีกคนที่นอนอยู่บนเก้าอี้ ก็ได้ตื่นขึ้นมา เธอกำลังจะลุกออกจากเก้าอี้ แคลรี่เลยตะโกนบอกว่า ห้ามเหยียบทรายนะ แต่มันไม่ทันแล้ว เธอก้าวขาลงไป แล้วทันใดนั้นมีบางอย่างดึงขาเธอเอาไว้ เธอร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เพื่อนๆที่มองดูอยู่ สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น มีเพื่อนชายคนหนึ่งจะเข้าไปช่วย แคลรี่และแฟนของเขาห้ามเอาไว้ แต่เขาไม่ยอมฟัง กระโดดลงจากรถทันที วิ่งออกไปได้ไม่กี่ก้าวก็ล้มลง ลุกขึ้นมาไม่ได้ เหมือนมีอะไรดูดเขาลงไป มันดูดเนื้อหนังจนเขาเหลือแต่กระดูก สยองสุดๆ ทุกคนที่เห็นแบบนั้นตกใจมาก เพื่อนพยายามสตาร์ทรถเพื่อไปช่วย แต่ทำยังไงก็ไม่ติด มิกกี้เลยหาของมาช่วย แต่มันไม่ทันแล้ว เขาถูกดูดลงไปในทราย ทุกคนเสียใจมากที่เสียเพื่อนไปถึง2คน โดยเฉพาะลอนนี่ เธอเสียใจมากที่เสียแฟนเธอไป พวกเขาเถียงกันไปมาว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ มันสามารถกลืนคนลงไปได้ทั้งตัว มันไม่ธรรมดาแล้ว แบบนี้ลองโทรหาให้คนมาช่วยก็ไม่ได้ เพราะโทรศัพท์อยู่ที่หลังรถ มิกกี้บอกให้โจนาธลองสตาร์ทรถอีกที แต่มันก็ไม่ติดเหมือนเดิม เมื่อคืนนี้เปิดไฟหน้ารถทิ้งไว้ แบตก็เลยหมด แคลรี่เดินไปใกล้ๆทราย เธออยากรู้ว่ามันคืออะไร เธอเอามือยื่นออกไป เส้นสีขาวก็ลอยขึ้นมา มันพร้อมที่จะกินเธอทุกเมื่อ ขณะนั้นชายตัวใหญ่ก็ตื่นขึ้นมาพอดี เขาอยู่ในถัง เมื่อคืนนี้ถูกเพื่อนๆแกล้ง จับมายัดไว้ในถัง ชายตัวใหญ่โมโหมาก แล้วหาทางออกจากถัง เพื่อนๆห้ามเอาไว้ บอกมีบางอย่างอยู่ในทราย มันดูดเพื่อนของเขาไป2คนแล้ว ถ้านายอยากตายก็ออกไปเลย ชายตัวใหญ่ก็ไม่ค่อยเชื่อ แต่เพื่อนๆพูดด้วยสีหน้าที่จริงจัง เขาขอร้องให้อยู่นิ่งๆ จนชายตัวใหญ่ยอมเชื่อ มิกกี้บอกว่าจะหาทางช่วย รอก่อน ชายตัวใหญ่บอกรีบๆช่วยฉันออกไป ตอนนี้เจ็บมากแล้ว ตอนนี้ทุกคนสิ้นหวังมาก ไม่รู้จะทำยังไง ปล่อยเวลาไหลไปเรื่อยๆ จนเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง ชายตัวใหญ่ต้องทนอยู่ในถัง ตอนนี้เขาเจ็บมาก ขยับไปไหนก็ไม่ได้ ร้อนก็ร้อน โจนาธเลยโยนครีมกันแดดให้ชายตัวใหญ่ พวกเขาเริ่มปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรต่อไป ถ้ารอต่อไปแบบนี้ได้ตายกันหมดแน่ แต่ในขณะนั้นแคลรี่มองเห็นไข่ที่ถูกเผาเมื่อคืน ตอนนี้ไม่ได้แตกออกไปแล้ว ทุกคนพากันตกใจ เพราะคิดว่าเป็นไข่ของสัตว์ประหลาด และฝังตัวอยู่ในทราย แคลรี่อยากรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง เธอวิ่งไปเอาไส้กรอกมา เธอโยนไปที่ทราย มีเส้นสีขาวดึงลงไป โยนไปหลายทีก็เหมือนเดิม เธอเลยลองโยนไปอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งมันไม่ถูกดูด พวกเขาเริ่มมีความหวัง ระหว่างนั้นชายตัวใหญ่เห็นนกถูกกินต่อหน้าเขา เขาเริ่มสติแตก แคลรี่บอกว่าเราจะต้องรอทุกคน เดี๋ยวมีคนมาช่วย อดทนรออีกหน่อย หลอนนี้พูดขึ้นมาว่า พวกเราจะตายกันหมด ไม่มีใครมาช่วยหรอก แม้แต่รถเรือก็ยังไม่เห็นเลย โจนาได้ยินแบบนั้น เขาคิดอะไรบางอย่างได้ เอา surfboard ที่อยู่หลังรถมาเรียงต่อกัน เพื่อไปยังโต๊ะไม้ พอที่โต๊ะไม้มีของกินอยู่ เขาค่อยๆเดินไปช้าๆ อย่างใจเย็น จนใกล้เริ่มจะถึง แต่ระหว่างก้าวขาไปเหยียบโต๊ะ ขาอีกข้างที่เหยียบ surfboard ทำให้เขาต้องยันตัวเองเอาไว้ เพื่อนๆพาแตกตื่น แต่ช่วยอะไรไม่ได้ ได้แต่ให้กำลังใจ surfboard เริ่มไหลไปเรื่อยๆ ตัวเขาเริ่มต่ำลงมา จนเกือบจะถึงทราย แต่ทันใดนั้นสัตว์ประหลาดมันก็โผล่ออกมา มันได้ดูดเนื้อเขา โจนาที่เห็นแบบนั้นเลยใช้แรงที่มีผลักตัวเองขึ้นมา จนขึ้นไปบนโต๊ะได้ เขาร้องด้วยความเจ็บปวด เพราะโดนพิษของมันทำให้อาการของเขาแย่ลงเรื่อยๆ พอผ่านไปสักพัก หน้าท้องของเขาก็เริ่มเน่า เพื่อนๆที่เห็นแบบนั้นก็กลับไม่ได้ โจนาพยายามตั้งสติและเอาน้ำในกระเป๋าโยนให้เพื่อน ขณะที่เขาโยนน้ำไปให้เพื่อนๆนั้น เขาเกิดเจ็บแผลขึ้นมา ตอนนี้โจนาไม่ไหวแล้ว แผลที่อยู่หน้าท้องก็เริ่มเน่าทุกที ซึ่งตอนนี้พวกสัตว์ประหลาดกำลังเจาะยางรถ มันเจาะจนแตก พวกเขาเห็นแบบนั้นก็ตกใจมาก เพราะไม่คิดว่ามันจะเจาะยางรถได้ พวกเขาคิดว่าถึงรอต่อไปแบบนี้ได้ตายแน่ๆ หลอนนี่เลยอาสาไปเอาโทรศัพท์ที่อยู่หลังรถ เพื่อนอีกคนจับเธอเอาไว้ เธอเสียบกุญแจเข้าไปได้แล้ว แต่ระหว่างที่ยกขึ้นมานั้น มันดันติดกับขาเธอจนเกือบพลาดตกลงไป ยังดีมีเพื่อนอีกคนคอยช่วยดึงเอาไว้ แคลรี่เอาไม้มาให้เธอจับ เพื่อให้เธอเปิดท้ายรถได้ เธอเปิดท้ายรถอีกครั้ง รอบนี้เธอเปิดได้ แต่ในขณะนั้นตำรวจก็ดันมาพอดี เขาบีบแตรเสียงดังทำให้ลอนนี่ตกใจ แล้วฝากระโปรงก็หล่นมาทับนิ้วเธอ เธอร้องมาด้วยความเจ็บปวด ทุกคนที่เห็นตำรวจก็ดีใจ รีบร้องขอความช่วยเหลือ แต่ตำรวจก็ถามว่ามาทำอะไรอยู่ที่นี่ แคลรี่ตะโกนบอกว่ามีบางอย่างอยู่ในทราย ให้นั่งอยู่ในรถ แล้วขอกำลังเสริม แต่เขาก็ไม่ยอมฟัง เขาคิดว่าวัยรุ่นพวกนี้ติดยาแน่ๆ เขาเปิดประตูรถลงมา และไม่เป็นอะไร พวกสัตว์ประหลาดเจาะรองเท้าเขาไม่ได้ มันหนาเกินไป พวกเขาได้เห็นแบบนั้นก็แปลกใจมาก ทำไมตำรวจคนนี้ยังเดินต่อมาได้ ตำรวจเดินไปหาชายตัวใหญ่ เขาว่าจะช่วยแต่ดึงเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้น เขาเปลี่ยนใจเดินไปทางสองสาว เขาเห็นรอนนี่ที่ถูกหนีบอยู่ เขากลับไม่ช่วย เขายืนมองเฉยๆ แล้วพูดไปเรื่อยๆ แคลรี่ตะโกนด่าตำรวจไปว่ามาช่วยพวกเราแล้วมัวทำอะไรอยู่ ไม่เห็นหรือไงพวกเรากำลังจะตาย ตำรวจคิดว่าพวกเขาเล่นยา เลยไม่ได้ฟังในสิ่งที่พวกเขาพูด ถึงอธิบายยังไงก็ไม่เชื่อ ระหว่างนั้นเขาดันทำกุญแจตก เขาก้มลงไปเก็บ แต่มือของเขาถูกดูดทันที ดึงเท่าไหร่ก็ไม่ได้ สุดท้ายตำรวจคนนี้ก็ถูกสัตว์ประหลาดไปกินต่อหน้าทุกคน มิกกี้เลยอาสาไปที่รถตำรวจ เขาบอกให้แซนด้าโยนผ้ามา แต่ระหว่างที่โยนมานั้น เขาพลัดตกลงไป ทำให้สัตว์ประหลาดเข้ามาดูดมิกกี้อย่างรวดเร็ว เพื่อนๆที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจมาก เขาถูกดูดเนื้อจนหายไปหมด และตัวเขาก็หายไป ทุกคนเสียใจมาก แคลรี่เห็นไหม เธอบอกให้แซนด้าเอาไม้มาเรียงต่อกันเพื่อเดินไปที่โต๊ะ จากนั้นแคลรี่กระโดดไปที่รถ เธอบอกโจนาและชายตัวใหญ่ให้อดทนรอก่อน เดี๋ยวจะหาทางช่วย ตอนนี้โจนาไม่ไหวแล้ว ส่วนชายตัวใหญ่ทางรัดตัวเขาจนมีเลือดไหลออกมา ตอนนี้เขาแทบทนไม่ได้ ทั้งสองคนไปช่วยรอนนี่ ดึงมือที่ติดอยู่จากท้ายรถจนช่วยเธอได้ จากนั้นทั้งสามก็เดินไปตามไม้ไปที่โต๊ะ แซนด้าเดินไปก่อน ตามด้วยแคลรี่ และรอนนี่ เธอเดินไปปกติ แต่ระหว่างนั้นเธอดันล้ม จนพวกมันเอาเธอไปกิน ทุกคนเสียใจมาก แต่ช้าไม่ได้ ไม่งั้นได้ตายกันหมด แซนด้าเลยคิดได้ เธอเอาผ้ามามัดเท้าเพื่อวิ่งไปที่รถตำรวจ เธอวิ่งไปอย่างไว จนถึงรถตำรวจได้สำเร็จ ทุกคนดีใจมากที่จะรอดแล้ว ขณะเดียวกันเลือดที่ไหลออกมาจากชายตัวใหญ่ มันไหลลงทราย จนพวกสัตว์ประหลาดได้กลิ่นเลือด มันพยายามพังถังเข้ามา จนสุดท้ายชายตัวใหญ่ก็ไม่รอด ระหว่างที่ทุกคนอึ้งอยู่นั้น ก็มีสัตว์ประหลาดมากระแทกรถ จนทำให้แซนด้าล้มลงและสลบไป เวลาผ่านไปจนมืดค่ำ แซนด้าได้ตื่นขึ้น เธอปีนขึ้นไปหลังรถและหยิบเบาะลมที่อยู่บนหลังรถนั้นมาเป่าลมให้เต็ม แซนด้าไปช่วยโจนาและแคลรี่ ช่วยพยุงโจนาจนเข้ามาในรถได้ ระหว่างนั้นสัตว์ประหลาดโผล่มาพอดี มันตัวใหญ่มาก แคลรี่อยู่ด้านนอก มันเข้าโจมตีเธอ แต่เธอหลบได้ และวิ่งไปขึ้นที่หลังคารถ เธอเห็นน้ำมันที่อยู่บนหลังรถตำรวจ เธอเลยคิดอะไรได้ เธอเอาน้ำมันมาเทรอบรถ เพื่อเตรียมจัดการมัน พอสัตว์ประหลาดออกมา แคลรี่จัดการเผามันทันที จนไฟไหม้อย่างรวดเร็ว มันดิ้นทุรนทุราย แซนด้าเรียกให้แคลรี่กลับเข้ามาในรถ เธอก็รีบเข้าไป แต่พวกสัตว์ประหลาดมันยังไม่หมด พวกมันพยายามพังเข้ามาในรถ พวกเธอกลัวมาก จนผ่านไปสักพักหนึ่งก็สงบลง เช้าวันต่อมา มีคนมาเคาะที่กระจก เลยทำให้แคลรี่สะดุ้งตื่น เธอออกมาด้านนอกและลองเหยียบทรายดู ก็พบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันได้หายไปหมดแล้ว ส่วนโจนาที่ทนพิษไม่ไหว เขาได้ตายคารถ จนสุดท้ายก็เหลือกันแค่สองคน แซนด้ากับแคลรี่ ทั้งสองเดินออกมาจากที่นั่น และภาพก็แสดงให้ดูว่าพวกสัตว์ประหลาดไม่ได้หายไปไหน พวกมันมุ่งหน้าสู่เมืองใหญ่ ชายหาดที่มีผู้คนมากมาย และหนังก็จบลง ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเรา ขอบคุณค่ะ